无所吉利吉祥，生利吉不生，即是真经，真上品无，真上德行，上阴上净，上心净意，有修心经，见有真道，即有真道，名归得道，随名得道，是无所得，为法众生，名归得道，能不自觉，得顺正道，道一三十五经，下是道经，三德无德，下德之德，知多之德，无名道德，
ครับ การข้ามวิธีการข้ามสะพานกั้นก้าวเท้าซ้ายขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เหยียบลงไปลงบนแผ่นกระดาษตามก้าวปัจจุบันจะมีอยู่7ก้าวหมายถึงดาว7ดวงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นางฟ้า7พระองค์อาทิตย์แชนเนี่ยท่าน บนสะพานจะมีกระดาษปูอยู่ท่านก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปก่อนเหยียบลงบนกระดาษตามกระดาษที่ได้มาร์กไว้หมายถึงคนที่เกิดวันจันทร์ก็ซ้ายคนที่เกิดวันอังคารก็ขวาก้าวไปซ้ายก็พุธก้าวไปขวาก็พฤหัสก้าวไปซ้ายก็ศุกร์ก้าวไปขวาก็ เสาร์ก้าวไปท้ายก็ วันอาทิตย์นะครับท่าน
是真道，真上之道，无者之德，得无。